สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับเจ้าต้นอะโวคาโดนะครับที่ เพาะ ด้วยเมล็ดนะครับ ก็ เพาะไว้ประมาณ2 เดือนแล้วนะครับ ตอนแรกไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมเนาะ วันนี้ ก็จะลอง เอามาใส่กระถาง สวยๆแบบนี้นะครับ สวยๆแบบนี้แล้วก็จะลองดัดดูนะครับ ดัด ให้มันโค้งงอนะครับ เป็นเหมือนไม้ดัดเนาะ ก็จะมาลองทำดูนะครับ ไป เริ่มกันเลยครับก็เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ออกก่อนเนาะก็จะใช้กระถาง ประมาณนี้ครับ ก็ดูแล้ว ก็น่าจะได้พอดีนะครับ ก็ ตัวนี้ก็เพาะแบบง่ายๆครับก็ ปอกเปลือกผิวด้านนอก เปลือกเขาออกนะครับแล้วก็เอาไม้จิ้มฟัน จิ้มบริเวณรอบนี้นะครับแล้วก็วางไว้ในแก้วแบบนี้นะครับ ประมาณเดือน2 เดือนเขาก็จะแตกรากออกมาแบบนี้นะ โอเคเราไปเริ่มกันเลยครับก็ ผมก็จะใช้ เป็นหินภูเขาไฟนะครับรองก้นกระถางนะครับ รองก้นกระถางแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ดิน เติมดินลงไปนะครับ ดินก็จะใช้ ดินที่เขาผสม สำหรับ เคตัสนะครับ ใส่ลงไป ผสมไป สำเร็จรูป ใช้ได้เลยนะครับเมื่อซื้อมานะครับ ก็จะมีปุ๋ยคอกมีอะไรเสร็จสรรพอยู่ในนี้นะครับ เป็นใบกำปูร่อนอะไรต่างๆนะครับอยู่ในนี้หมด ก็จะไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมก็ เอาต้นอะโวคาโดลงไปเลยนะครับ ก็จะเอา เม็ดมันลอยเมล็ดมันลอยอยู่ ข้างบนแบบนี้นะครับหน้าปากกระถาง จะเอาไม้จิ้มฟันนี้ออก มันจะดึงยากนะผมเอากรรไกรตัดเลยดี แล้วก็เติมดินลงไป ก็กดให้แน่น ดินเขาก็จะมีพวก เพอร์ไลท์เห็นไหม ผสม ไว้เรียบร้อยแล้วนะ ก็ ง่ายนะ ไม่ต้อง ผสมเองนะครับ กดให้ แน่นนิดหนึ่ง นะครับ ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ใช้ลวด ดัดก่อนเนาะ ไปตกแต่งหน้ากระถางอีกที ก็จะไม่ให้โดนตามันนะครับ ต้นเขายังอ่อนอยู่นะครับผมก็จะไม่ได้รัดแน่น ประมาณนี้ ทีนี้ผมก็จะ บิดเลย นี่ครับ ก็อยู่ลักษณะนี้ ลองทำเล่นดูครับ โอเคก็ จะมี ดินญี่ปุ่นนะครับ เสิร์ฟตกแต่งหน้ากระถาง ให้เกิดความสวยงาม ดินญี่ปุ่นก็ดีอย่างนะครับเวลาที่ เราสังเกตได้เนาะเวลาที่มันแห้งเนี่ย มันก็จะเป็นสีแบบนี้นะครับ เวลาที่ เรารดน้ำชุ่มเนี่ยสีก็จะ เป็นสีเปียกๆนะครับแล้วก็เราจะได้รู้ว่าตอนไหนช่วงไหนที่เราต้องรดน้ำเนาะ ถ้าแห้งเนี่ยเราก็รดได้เลยนะเป็นสิ่งสังเกตหน้ากระถางเราได้เนาะ ก็ประมาณนี้ครับ เรียบร้อยครับ อะโวคาโด เพาะเมล็ด เข้าลวดดัดให้เป็นไม้ดัดนะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ เราก็รดน้ำ ให้ชุ่มเลยนะครับ ก็จะไว้ใน ที่ร่มๆก่อนนะครับให้เขาปรับสภาพก่อน โอเคครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ